เทศกาลตรุษจีนปีนี้เชิญคุณสัมผัสกับบรรยากาศแห่งความสุขสุดพิเศษที่ตลาดริมน้ำย้อนรอยวัฒนธรรม ชุมชนเทศบาลเมืองหนองปิง ณ วัดราชพฤกษทาราม ตำบลหนองปิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เชิญช็อป ชิมแชะ ชิวๆ กับบรรยากาศตลาดย้อนรอยวัฒนธรรม ริมแม่น้ำปิง แหล่งช้อปปิ้ง ชิมอาหารพื้นถิ่น หาชิมได้ยาก รวมของดีของเด่นตำบลหนองปิง และพื้นที่ใกล้เคียงที่จัดเตรียมไว้ให้คุณเลือกกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า กับบรรยากาศต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีนี้ สามสิบ มกราคมนี้ พบกันที่ตลาดริมน้ำย้อนรอยวัฒนธรรม ชุมชนเทศบาลเมืองหนองปิง จัดโดยเทศบาลเมืองหนองปิง ร่วมกับชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเทศบาลเมืองหนองปิง ซินเจียอยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้